โอลา สวัสดีค่ะ ในขณะที่เด็กๆทั่วโลกยังคงตื่นเต้นและมีความสุขกับของขวัญที่ได้จากซานตาคลอสในวันคริสต์มาสที่ผ่านมา แต่เด็กๆในประเทศสเปนกำลังตื่นเต้นและมีความสุขยิ่งกว่า ทุกคนรอคอยอยากให้ถึงค่ำคืนนี้ไวๆ เพราะคืนนี้จะเป็นคืนที่เด็กๆจะได้รับของขวัญอีกครั้งจากสามกษัตริย์ หรือในภาษาสเปนเรียกว่า Reyes Magos ทุกวันที่ 6 มกราคมของทุกปีจะเป็นวันสำคัญของประเทศสเปน นั่นก็คือ Día de Reyes หรือวันสามกษัตริย์ ซึ่งตามธรรมเนียมเดิมของสเปน เด็กๆจะไม่ได้รับของขวัญคริสต์มาสจากซานตาคลอส แต่จะได้รับของขวัญจากสามกษัตริย์แทน ซึ่งสามกษัตริย์ที่ว่านี้ประกอบไปด้วย เมลชอร์ ชายสูงวัยตัวแทนของชาวยุโรป กัสปาร์ ชายหนุ่มตัวแทนชาวเอเชีย และบาร์ตาซาร์ ชายผิวสีตัวแทนชาวแอฟริกัน โดยตามความเชื่อในศาสนาคริสต์ หลังจากพระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮม เหล่าโหราจารย์จากตะวันออกได้เห็นดวงดาวส่องสว่างบนท้องฟ้า จึงได้ขี่อูฐตามดวงดาวนั้นมาแสดงความเคารพและมอบของขวัญแด่พระเยซู ทั้งหมดเดินทางมาถึงประตูเมืองเบธเลเฮม ช่วงคืนวันที่ 5 เข้าช่วงรุ่งสางของวันที่ 6 มกราคม และได้มอบของขวัญ 3 ชิ้นคือ เมลชอร์ ให้ทองคำ กัสปาร์ ให้กำยาน และบาร์ตาซาร์ ให้มดยอบ และนี่เองจึงเป็นที่มาของประเพณีการมอบของขวัญให้เด็กๆ ในวันที่ 6 มกราคมของทุกปี รวมถึงตัวผู้ใหญ่เองก็จะมอบของขวัญให้กันและกันภายในครอบครัวด้วยค่ะ
Me gusta Baby Yoda, para mí.
ถ้าจะถามว่าคนสเปนทำอะไรกันบ้างในช่วงวันสามกษัตริย์ ก็เริ่มจากเด็กๆ จะเขียนจดหมายถึงทั้งสามกษัตริย์ว่าตลอดปีที่ผ่านมาตัวเองเป็นเด็กดีอย่างไรบ้าง พร้อมขอของขวัญที่อยากได้ จากนั้นจะนำจดหมายไปหย่อนลงในตู้ไปรษณีย์ที่ตั้งขึ้นเป็นพิเศษตามที่ต่างๆ ส่งถึงสามกษัตริย์โดยเฉพาะ และนี่ก็คือจดหมายนะคะที่เรา เขียนขอไว้เนาะเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะไม่ได้ภาษาอะไร <laughs> เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ว่าเราอยากได้ของขวัญจาก Los Reyes นะคะซึ่งก็คือแท็บเล็ต <laughs> เอามาตัดวิดีโอนะคะเดี๋ยวดูว่าเราจะได้ไหม จากนั้นในค่ำคืนของวันที่ 5 มกราคม เด็กๆจะนำรองเท้ามาวางไว้ที่ประตูหรือหน้าต่าง เพื่อให้สามกษัตริย์เอาของขวัญมาวางไว้ให้ รวมถึงจะวางอาหารและน้ำไว้ให้อูฐของสามกษัตริย์ได้กินด้วย ซึ่งถ้าคนไหนเป็นเด็กดีจริง ก็จะได้ของขวัญตามที่ตัวเองขอ แต่ถ้าคนไหนมีความประพฤติไม่ดีเหล่าสามกษัตริย์ก็จะให้ขนมคาร์บอน หรือขนมหวานที่เป็นรูปถ่านสีดำแทนค่ะ นอกจากนี้ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 5 มกราคม ซึ่งก็คือวันนี้นี่เอง ตามเมืองใหญ่ๆ เช่นเมืองมาดริด จะมีการจัดขบวนพาเหรด โดยมีคนแต่งตัวเป็นเรเยสมาโกส หรือสามกษัตริย์ พร้อมตัวการ์ตูนต่างๆ มาโปรยลูกอมให้เด็กๆที่ดูขบวนอยู่บริเวณฟุตบาทค่ะ ได้ลูกอม <laughs> จะได้เต็มกระเป๋าหรือเปล่าคืนนี้ <laughs> สนุกสนาน ดูเห็นไหมมีคนแต่งตัว ไม่มีเด็กให้อ่ะ <laughs> ได้ไปกำหนึ่ง
ตอนนี้ขบวนรถกษัตริย์องค์แรกมาถึงแล้วนะคะ กษัตริย์มี3คนนะคะ คนนี้เป็นคนแรก ได้มาเต็มลำเลย ตอนนี้กระเป๋าสองข้างนะคะ ไม่มีอะไร เต็มไปด้วยลูกอม
สำหรับเช้าวันที่ 6 มกราคม ซึ่งเป็นวันสามกษัตริย์ Día de Reyes หลังจากเด็กๆได้ของขวัญกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะมานั่งทานอาหารเช้า เป็นขนม Roscón de Reyes ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายโดนัทขนาดใหญ่ และผ่าครึ่งแนวขวาง ใส่ไส้ต่างๆ เช่น ครีม คัสตาร์ด ช็อกโกแลต ส่วนด้านบนตกแต่งด้วยถั่วและผลไม้แห้ง ขนมนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้างในจะซ่อนตุ๊กตาตัวเล็กๆเอาไว้ ซึ่งถ้าตัดแบ่งขนมแล้ว ใครโชคดีเจอตุ๊กตานี้ ก็จะได้ใส่มงกุฎเป็นพระราชาของบ้านในวันนั้น สามารถสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าใครโชคร้ายกินเจอเม็ดถั่วอาบ้า คนนั้นก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าขนม Roscón de Reyes ค่ะ และไหนๆในวันพรุ่งนี้ 6 มกราคม เป็นวัน Día de Reyes ซึ่งเป็นวันที่เหล่าสามกษัตริย์จะมอบของขวัญและความสุขให้เด็กๆที่ประเทศสเปนแล้ว หนึ่งในนั้นยังได้แวะเวียนมามอบความสุขให้เด็กๆที่ประเทศไทยด้วยค่ะ
Hola, buenas a todos vosotros niños de Tailandia. Recordad portaros súper bien y yo os traeré todos los regalitos que me pidáis. Adiós, un saludo, feliz Navidad.